สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับ ใครนะครับที่มีปัญหาครับ เห็บนะครับ หรือหมัดนะครับของน้องหมาเรานะครับ ถ้ามีนะครับ เรามีวิธี มากำจัดง่ายมากนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเรานะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าวิธีการนะครับ เราก็จะใช้ นี่นะครับ เป็นช็อกนะครับกำจัดมดนะครับ เราก็จะเอามานะครับป่น ให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับก็ลงทุนแค่ ซื้อมา10 บาทนะครับกล่องหนึ่งครับ เราก็สามารถใช้ได้นะครับ การได้นะครับ นี่นะครับ มีพวกเห็บพวกหมัดนะครับ นี่นะครับเราก็ ทำการบดมาให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ก็ต้อง ขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมใส่ข้างเดียว นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ป่นมาแล้วนะครับ เราก็จะเอา เทใส่ตัวน้องหมาเรานะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลูบไปเลยครับ เหมือนเราทาแป้งให้เขานะครับ ลูบเข้าในตัวเขาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะ หลังจากที่เราลูบทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ นะครับ เป็นไดร์เป่าผมครับ เป่าออกจากตัวเขานะครับ แค่นี้ครับง่ายมากนะครับ หลังจากที่เราเป่าออกแล้ว นะครับ แล้วก็ทิ้งเขาไว้นะครับ ก็ปล่อยไว้1 คืนนะครับ เดี๋ยวเช้ามาเดี๋ยวพวกหมัดพวกเห็บนะครับ ที่มีตามตัวน้องเขานะครับ ก็จะหลุด แล้วก็ตายนะครับ จะเห็นว่าตายเป็นเบือเลยนะครับ ครับก็เช็ดเข้าไปนะครับ นี่ครับก็ ทาให้ทั่วนะครับ จะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเรานะครับ เพราะว่า เราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้ 5 นาทีนะครับ หลังจากที่เราทำการ โรยแป้ง นะครับโรยชอล์กที่ตัวเขาแล้วนะครับ แล้วเราก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้อง ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ มาเป่าให้ชอล์กออกไปให้หมดนะครับ จากนั้นก็ปล่อยเขา อยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มี เห็บหมัดเลยนะครับ ก็ นี่ครับ นะครับ ข้อควรระวังครับ อย่าลืมนะครับ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ ใช้ไดร์เป่าผมเป่าออกนะครับ แล้วก็ปล่อยเขา อยู่ตามลำพังเขาเลยนะครับ แล้วเช้ามาเราก็จะเห็นว่า หมัดหรือเห็บนะครับที่ ติดตามตัวน้องนะครับ ก็จะตายนะครับ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ